พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสรณ์สถานเรือรบหลวงประแสนะครับผม 412 นะครับ <coughs> มีเลขด้วยนะครับ โอ้โหสวยงามมากๆ ด้านหลังตอนนั้นมีพยูนด้วยนะครับ มีคำว่าประแสด้วยแล้วติดทะเลด้วย นะครับแล้วก็มีเกร็ดความรู้ นะครับ ป้ายด้วยกันแสงของค่อนข้างแรง หลบนิดนึงครับนี่โอ้โหเห็นชัดเจน นะครับ กรอบด้านบนนี่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยจริงๆสวยจริงๆ ครับโอ้โห มี ใช่ คล้ายๆด้ายหมุนใช่ไหมเป็นเชือกเป็นเชือก นะครับข้างๆก็มีศาลาเฉลิมพระเกียรติ นะครับ แล้วก็อันนี้ครับเขียนคำว่าประแส นี่ครับเรือรบหลวงประแสนะครับ โอเค ได้ชัดเจนนะครับผมโอเคปิดเบรกครับ